สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับเบิร์ดสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ครับพบพอกับ ทีมเซิงคือเก่าครับ มื้อนี้นะครับได้เมนูนะครับแซ่บๆนะครับมาฝากตอนพี่น้องอีกคือเก่าครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับชามโตนะครับสั่งพิเศษนะครับมากินฝากตอนพี่น้องนะครับเนาะนะครับแล้วก็ มื้อนี้ ได้พริกจีนะครับมากินกับน้ำครับ นี่ครับพริกจี นะครับ กะปิครับ ผักอีตูนะครับมื้อนี้ลองเอามากินกับ นะนะครับลองเอามากินกับก๋วยเตี๋ยวเรือลองเบิ่งครับ นะหมักถั่วน้ำหมักถั่วก็มีครับนี่นะครับผม นะครับเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ทงอยู่ทานะครับเรียนเชิญคือเก่าครับเรียนเชิญมาแซ่บๆน้ำกันครับผมอย่าไปเขินครับ มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเลยครับผม มา หาอาวุธกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ นี่ใส่พริกอีตูลงไปก่อนครับ หรือใบแมงลักนะครับ ลองกินกับก๋วยเตี๋ยวเรือบ้างครับ มันสิเข้ากันบ่ มาพี่น้องชิมเบิ้งครับวันนี้ นี่ครับข้นลองครับ นี่ครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองชิมเบิ้งครับพี่น้อง ได้อยู่พี่น้องแซ่บครับ มาเรียนเชิญครับผมสุขุสุขคนครับ มาแซ่บๆกันครับ ครับพี่เกียร์ สุดยอดครับบักพริกบักพริกจีครับ กินกับแกมกับ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ว่าพื้นบักพริกนี่นะครับ หลายๆคนเพิ่นกล่าวไว้ครับ บักพริกอยู่ไสกระซางครับบ่เผ็ดซ้ำบักพริกบนหัวเรือเนาะ เผ็ดแนวใดบัดนี้ เพิ่นว่าบักพริกบนหัวเรือนี่เผ็ดฮอดตีสองครับ ถ้าไผ บ่เชื่อนะครับ ลองไปกินเบิ่งเนาะ มันสิพดไอ้ มันสิเผ็ดฮอดตีสองคือเพิ่นว่าหลายๆคนเพิ่นว่าไว้บ่เนาะครับมาพี่น้องแซ่บๆกันครับ กินกับกะปิเลย พริกจีนะครับ สุดยอดพี่น้อง อืม กินหลับนอนอุ่นนะครับชีวิตคนเฮานะครับ กินข้าวแซ่บนอนหลับ แค่นี้นะครับเพียงพอแล้วครับชีวิตเฮาบ่ต้องเครียดบ่ต้องคิดหยังหลายครับ ปกตินะครับเพิ่นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นจะเอาใบโหระพามากินกับนะครับแต่นี่ลองเอา ผักอีตูนะครับหรือใบแมงลักเข้ามา ลองชิมเบิ่งนะครับ กะโอเคอยู่ครับพี่น้อง รสชาติกะคนละอย่างกันนะครับ บู้พี่น้อง ขย้อนบนบักพริกบนหัวเรือเลยนะครับคันบักพริกบนหัวเรือดิ สิเผ็ดซ้ำใดอันนี้เหงื่อแตกผากๆเลยนะครับ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับหมูนะครับน้ำตกครับผม แซ่บครับ ใบผักอีตูหรือใบแมงลักครับ หอมดีครับพี่น้อง คนละรสชาติกับ โหระพาเนาะ พี่ลองหาลองมา ชิมเบิ่งครับ สุดยอดพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามโตนะครับผมแก้มบักพริกจีนะครับ ซุปแล้วครับ แซ่บหลายครับพี่น้องนะครับ สมมาพาควรนะครับผม ขออนุญาตลาจากพี่จากน้องนะครับขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ